I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up.
มันเดินอยู่ข้างในมันเดินอยู่ข้างใน
เห็นป่ะเห็นเนาะ
เห็นแล้ว ตายแล้วหนึ่ง
ดู
มี
ไม่อ่าน
โอ้โหของนี้ก็มีของตกไอสัตว์ครบเซตเลย อูเนี่ยอูบักอะไอสัตว์
นี่ขึ้นไปเถาวัลย์แล้วยิงเลย
ไหนวะ
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาหน้าบ้านแล้วเนี่ย
โอเค
เข้าบ้านมาแล้วเข้าบ้านเฮ้ยมันอยู่ตรงเถาวัลย์อ่ะ
เห็นแล้ว
นั่นน่ะเห็นกระเป๋าอ่ะ
มีสองตัวโดดออกมาอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวอยู่เฉยๆนะ
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยนัดเดียวเหี้ยเป้าไอ้เหี้ยแม่งตายเลยเข้าหัวไอ้สัตว์
ตาย
กูเห็นแม่งยังสะดุ้งเลยสัตว์ กิดปะกิดปะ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 
เฮ้ยมีอีกตัวไหมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
บอกแล้วรอแป๊บนึงอยู่เฉยๆนะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งเข้าหัวเลือดสาดเลยไอ้สัตว์
อยู่ไหน อีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน
น่าอยู่ในบ้านเนี่ย
อยู่แถวนี้แหละ
บ้านหลายๆห้องป่ะ
เออที่แม่งดอกของเยอะๆอ่ะ
บ้านที่มีบันเจอร์
เออได้เป่าลิฟต์แล้ว
บอกแล้วกินอยู่เฉยๆนะกินอยู่เฉยๆนะ
ไอ้เหี้ยกูหลังจะยิงเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเป้าแม่งยิงปักแตกเข้าหน้าเลยสัตว์
มันกระเดินมาติดกำแพง
แล้วทำไมบ้านไม่สว่างอย่างวะ
เหี้ยนั่นมันดิสโก้เปล่าจัดปาร์ตี้อะไรหรือเปล่า
เยี่ยตกใจตัวเอง เห็นตัวเองก็ตกใจ
อย่าหลอนอย่าหลอนล่าปะกิจเอาไหม
ตรงไหนตรงไหน
มา
ล่าไหม
บุกเลย
เฮ้ยเออแล้วทำไมบ้านนี้มันสว่างยังวะไอ้เหี้ยแม่งใครขุดทองวะไอ้สัตว์ถ่ายรูปก่อนแม่งหาจริง ใครแม่งขุดทองวะ
เอ้ยเอ้ยไม่ยิงกูไม่ยิงกู
เฮ้ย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 
ไอ้สัตว์เอ้ย อ้าวมีหลายคน
ใช่เหรอ
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันยิงกันเองมันยิงกันเอง
ตายแล้ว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 
วิ่งออกมาวิ่งออกมา เดี๋ยวกันให้
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออ
เอ้าแล้วหลุดเหรอ ไอ้เหี้ยหลุด กูชิบหาย เล่นดีๆมึงไม่ตายหรอกแล้วกิจอ่ะ มันมี3ตัวนะขอบอก ไอ้เป้าเห็นปะ
เห็นเมื่อกี้เห็นวิ่งเข้าไปอยู่แต่ตอนนี้มองไม่เห็นตัวละ
ไม่หมายถึงมุมมึงอ่ะเห็นถึงในทั้งหมดบ้านเปล่า
เห็นเฮ้ยเห็นตรงนี้เนี่ยประตูล่างอ่ะประตูล่างอะตี
อ๋อ
ตรงข้างหน้ามึง
กูได้ยินเสียงคน
อยู่ทาง
เดี๋ยวมันออกมาบอกเดี๋ยวมันออกมากูบอกมึงกระดุง
มึงอย่ายืนชิดเดี๋ยวมันเห็นมึง
เออเห็นปืนเห็นมือ มันวิ่งออกมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะแต่มันอ้อมบ้านมั้งรู้สึกเมื่อกี้เห็นมันวิ่งลงมาชั้นหนึ่งแล้วตัวหนึ่ง
ไม่เห็นมีใครออกมาเลยหน้าบ้านก็ไม่มี
เฮ้ยไอ้สัตว์บักบ้านนี่กูถ่ายชื่อไว้แล้วไอ้สัตว์ บักบ้านมันบักบ้านมองมันบักบ้านมอง ขอเห็นชื่อหน่อย พี่จะถ่ายรูป
ถ่ายรูปสองรูปเลยจ้ะ
ทีนี้ละมึง โอ้ยเมื่อกี้มุมอย่างเด็ดได้ไอ้สัตว์ ขออีกทีนึงเถอะ
เฮ้ยตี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 เดินมาแล้วตีเดินมาแล้วตัวนึง
โอ้โหลูกเต็ม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ยังไงยังไงบนบ้านตัวหนึ่ง
ยังไม่กระสุนจะหมดแล้วนะ
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกิดมาช่วยได้ปะ
ไปไปไป อยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยบ้านที่ผมเจอ M107 อ่ะ
จำไม่ได้ว่ะ
เนี่ยนี่โอ้โหบ้านริมแม่น้ำบ้านหลังสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยมันช่วยกันส่องกูแล้วอะเร็ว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 
ตรงไหนของรถถังอ่ะ
ไม่ใช่เนี่ยบ้านที่ผมอยู่กันนอกเมืองอ่ะริมแม่น้ำอ่ะที่ผมเจอ M107 อ่ะข้างแม่น้ำอ่ะ
เฮ้ยตีตีอ้อมอ้อมตัวนึงอ้อมตัวนึงตีอ้อมตัวนึง อ้อมไป
เอาไหน
ฝั่งซ้ายมึงอ่ะฝั่งซ้ายมึงอ่ะฝั่งซ้ายมึงอ่ะ ระวังระวังระวัง
ใครอยู่บนเถาวัลย์อ่ะ
ไอ้เป้ามัน
ดูดูดู
สไนเฝ้าให้อยู่
ดูให้ผมอ่ะ
โอเควิ่งมาวิ่งมา
เร็ว
ไหนวะ
เอ้ยกูมองเห็นตัวตรงนี้เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้นึง
เอาเนี่ย
บ้านข้างหน้าผมเหรอ
เออเนี่ยที่ผมอยู่กันในสองบ้างอ่ะเอาดิไอ้เป้ามึงยิงขอแน่นแน่นดิ
ไปเร็วโอ้โหไม่มีใครช่วยกูเลยอะ
กูวิ่งเข้าไปไม่ได้มีตัวบั๊กมองบ้านอยู่ตัวข้างบน
กูยังวิ่งมาได้เหรอ
ไอสัตว์ก็ตอนแรกมันยังไม่ขึ้นบ้าน
ผีวิ่งใครวะ
เออผมยิงให้อยู่
เอ้ย
เฮียเป็นเฮียอะไรวะผียิงไม่ตาย
ไม่มา
ผีข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยเหี้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
วิ่งก่อนวิ่งเดี๋ยวกูยิงให้
ผมยิง
ตายไปหนึ่ง
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วข้างขวาข้างขวาหน้าบ้านเลยหน้าบ้าน หน้าบ้านเลยออกจากบ้านแล้วหน้าบ้านยิงไหม ล่วงล่วง
ตายปะ
ตายตาย
ตายตายแล้วล่วงล่วง
ระวังระวัง
หมดยังหมดยัง
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
มีคนนะมีผู้หญิงสองตัวมีผู้ชายคนหนึ่ง
ขอข้าวหน่อยเถอะ
นั่นแหละตัวนั้นที่มัน